นกน้อยกำลังเฝ้าดูปูเสฉวนกินอาหาร เมื่อปูเสฉวนสัมผัสได้ถึงอันตราย ก็รีบขุดรูมุดลงไปในทราย นกน้อยมองเห็นคลื่นที่กำลังซัดเข้ามา นกน้อยก็พยายามจะขุดรูลงไปในทรายด้วยเช่นกัน นี่คงไม่ใช่วิธีการเอาตัวรอดที่ถูกต้องนัก เมื่อถึงยามเย็นและน้ำทะเลลดลง กลุ่มนกชายเลนก็เริ่มออกหากิน แม่ของนกน้อยก็ปลุกนกน้อยด้วย แต่นกน้อยไม่อยากลุกขึ้น แม่จึงผลักมันออกไปเบาๆ แม่บินออกไปข้างนอก และขุดหอยออกมาจากทรายเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับนกน้อย แต่ลูกนกกลับเปิดปากรอ ทว่าไม่มีอาหารตกลงมา ในตอนนั้นเอง แม่ก็ทิ้งหอยแล้วให้นกน้อยลองกินมัน นกน้อยวิ่งไปหาแม่ แล้วรอให้แม่ป้อนอาหาร แต่สิ่งที่ตกลงมากลับเป็นแค่เปลือกหอยเปล่าๆ แม่สอนนกน้อยให้ออกหากินด้วยตัวเอง นกน้อยตามไป และในที่สุดก็ขุดหอยขึ้นมาได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดมันได้อย่างไร ทันใดนั้นเอง นกชายเลนตัวอื่นๆ ก็แตกฝูงวิ่งหนีขึ้นฝั่ง แม่ส่งสัญญาณให้นกน้อยรีบหนี แต่นกน้อยกลับเสียสมาธิอยู่กับฟองน้ำและไม่ได้สังเกตเห็นคลื่นซัดที่อยู่ข้างหลัง นกน้อยเปียกโชกด้วยน้ำทะเลอีกครั้ง นกน้อยตัวสั่นเทานั่งอยู่ในรัง แม่ยังคงกระตุ้นให้มันออกหากินต่อไป แต่ลูกนกซ่อนอยู่ในพงหญ้า แม่จึงดึงนกน้อยออกมาข้างนอก แต่นกน้อยก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในรัง แล้วอ้าปากรอให้แม่ป้อนอาหาร ทว่าแม่จากไปโดยไม่ตอบสนองตัวเสียงเรียกของมัน โดยความหิวจนทนไม่ไหว นกน้อยก็วิ่งเข้าไปชายหาด เมื่อมันยืนอยู่บนโขดหินเพื่อมองหาเหยื่อ ทันทีที่มันเห็นฟองอากาศ มันก็รีบวิ่งเข้าไป แต่คลื่นที่ซัดเข้ามาอย่างกระทันหันทำให้นกน้อยตกใจ มันรีบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในกองสาหร่ายทะเล หลังจากนั้นไม่นาน บางอย่างก็โผล่ออกมา มันคือปูเสฉวนสองตัว ขณะที่นกน้อยกำลังงุนงง ปูตัวเล็กอีกตัวก็คลานออกมาแล้วสาดทรายใส่หน้ามัน นกน้อยตอบโต้กลับ แต่จะงอยปากกลับถูกปูตัวเล็กหนีบเอาไว้ เมื่อนกน้อยเห็นปูเสฉวนเดินเข้าหาคลื่นทะเล นกน้อยตกใจและรีบวิ่งเข้าหา จากนั้นมันก็สังเกตเห็นว่าปูตัวเล็กกำลังกวาดทรายออกไป ก่อนจะเริ่มมองหาอาหาร ทันใดนั้นปูตัวเล็กก็ขุดรูลงไปในทรายอีกครั้ง นกน้อยเห็นคลื่นกำลังซัดเข้ามา มันจึงขุดรูลงไปในทรายด้วยเช่นกัน จากนั้นปูเสฉวนก็ปลุกนกน้อย และเมื่อมันลืมตาขึ้น ก็เห็นหอยซ่อนอยู่ใต้ทราย เมื่อน้ำทะเลลดลง หอยเหล่านั้นก็กลับไปอยู่ใต้พื้นทราย ด้วยความตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็นของมัน นกน้อยกระโดดโลดเต้นไปมา และยังอวดจับหอยให้แม่ดูด้วย นกน้อยลากหอยขนาดใหญ่ออกมา นกน้อยวิ่งไปทั่ว และกลับมาพร้อมกับหอย ด้วยความตื่นเต้น นกน้อยค้นหาและในที่สุดก็ขุดหอยขึ้นมาได้มากมาย